อะไรกันมาเนี่ย ไป Drop Test เอส ยี่สิบห้า Ultra กันครับ คนหนึ่งจะแต่งเป็น ยู เอ จี Monarch Pro อีกคนตัวท็อป Pelican Voyager อ้าอ้าอ้า เย้ ไปเลยครับ นึกว่าไปแล้ว สกาละโลโก้ มีกระสังจังแล้วเคสอะเคสอยู่ไหน เคส
ไปเอาที่สต็อก
โอ้แล้วไม่เอามาให้เสร็จแล้วก็ต้องมาเสียเวลาเดินโยนแม่งเลยเนี่ย
ไปไหนครับพี่วี
สต็อกครับ พาน้องไปแนะนำ พี่ๆในสต็อก แล้วก็ต้องแต่งเครื่องแบบด้วยเป็นพนักงานใหม่ ทางนี้ไม่รู้เรื่องเลยอู อืม วิตัวสุดท้ายเอาก่อนเลย <laughs> อ่าโอเค คนหนึ่งจะแต่งเป็น ยู เอ จี Monarch Pro อีกคนตัวท็อป Pelican Voyager นะครับอ่ะไปแต่งตัวซะนะสาวๆ แล้วเดี๋ยวเราออกไปเที่ยวกับพี่ๆกันนะจ๊ะ และในการ Drop Test วันนี้นะครับเราจะพา สอง ตัวนี้นะครับ เอส ยี่สิบห้า Ultra มาในเคส Level สามของร้านเรานะครับก็จะมีตัว Pelican Voyager นะครับของค่าย Pelican นะครับที่เคยผ่านหน้าผามาแล้วส่วน ยู เอ จี Monarch นะครับอันนี้ก็ test มาหลายครั้งเหมือนกันเป็น Level สาม ของตัว ยู เอ จี นะครับแล้ววันนี้นะครับเราจะพาน้องใหม่นะครับไปดูออฟฟิศด้วยกันนะครับแบบ Extreme นึกว่าไปแล้ว อ้าอ้าอ้า อ้าอ้าอ้า คือปากกามันจะชอบดีดออกนะครับซึ่งเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับปากกามันอาจจะหล่นได้ตอน drop test เราจะวัดกันที่เครื่องนะครับเขาบอกเขียนที่นี่ อ้าวสลิมหนึ่ง หนึ่ง เอ้ยเก่งมากเอาปล่อยแล้วมา เชี่ยยังไม่ไป รอดจ้ะ พื้นเป็นรอยอ่าไม่ใช่แค่ปกป้องเครื่องเก่งนะครับใช้เป็นอาวุธได้อีกด้วยนะครับ หนึ่ง เชีย ยู เอ จี นำ <laughs> เป็นยังไงครับสต็อกของเรานะครับก็จะเห็นว่ามีเพื่อนๆอยู่เยอะก็ประมาณนี้จริงๆแบบพนักงานหลายคนก็ขับรถมานะครับอ่ะขับรถมากันหรือเปล่าอยากดูที่จอดรถเหรอได้เลยไปเนี่ยคือโกดังเรานะครับและที่จอดรถเราก็อยู่ตรงนู้น <laughs> ฮุยา แน่นฮุยาฮุยา เย่เก่งวะโอ้ย เฮ้ย บ้าแล้วอ่ะเช็คสักรอบหนึ่ง ยังรอด อู้ แม่เจ้าเคสร้านนี้ดีจริงๆ ไม่เจ็บอ่ะเนาะเป็นเป็นไรป่ะเป็นไรป่ะ เป็นไรเปล่าเป็นไรเปล่าอุ้ย พี่เอกทำอะไรอ่ะ อ๋ออย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงฝากครับ <laughs> สูงสูงเลยพี่เอกลงแถวนี้ ไปเลยครับ ผมชั้นหนึ่งนะไปได้เลย ถอดรองเท้าด้วย เพดานจำได้ สองจุดหก สองจุดแปด มั้ง สาม สอง หนึ่ง อืม สาม สอง หนึ่ง เอ้ยเก่งมากเพื่อนเออ โอ้ อืมขอบคุณครับ ถึงกับต้องให้เราเหงื่อออกนี่ใช้ได้นะเนี่ยสองคนนี้ ถือว่าไม่ธรรมดาขอเปล่าแดดร้อนนี่นี่คือจุดเริ่มต้นของเลเวลสามนะครับเนี่ยก็คือ ฝ้าอะไรพวกนี้ต่างก็มีประวัติมากมาย ขึ้นไปดู น่าจะมีคนเก็บครับ ก็ควรครับ ถ้าเบียร์เขารู้นะว่าเกิดอะไรขึ้นกับรถของเขา ที่นั่งกู <coughs> ประมาณนี้นะครับทุกคนที่เราไปทำ drop test ของตัว Samsung เอส ยี่สิบห้า นะครับ ในเวอร์ชั่นพาทัวร์น้องไปดูออฟฟิศกันนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นเรามาลองแกะกันดูดีไหมครับ ว่าหลังจาก drop test กันไปหมดแล้วเนี่ยเขาเป็นยังไงกันบ้าง เออปากกงปากกานี่ผมซ่อนเอาไว้นะ คือจริงๆเรียกว่ายังไงเดียผมเคย drop ตั้งแต่โน้ตสิบแล้ว ยังไงมันก็หลุดครับ มันเหมือนเป็นล็อกแบบเป็น magnet อะยังไงมันต้องเด้งออกนะครับ แล้วมันถลอกนะก็คงไม่ได้วัดในเรื่องของตัวการกระแทกอยู่แล้วก็ถอดแยกถือว่ารอดคู่ไปนะ Pelican กันเบื้องต้นอ่ะเปิดได้นะ ก็คือจริงๆเราต้องการอรรถรสในการดูเราก็เลยเลือกที่จะไม่แบบเปิด test เรื่อยๆ บางคนก็เหมือนรู้สึกว่าเอ้ยความเป็น test มันน้อยไปแต่ส่วนตัวเราว่าความมัน <laughs> ความมันมันดีกว่า <laughs> ครับเอ่อ Pelican Pelican กรอบข้างในนี่เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าปกป้อง <laughs> ปกป้องเครื่องได้เป็นอย่างดีนะครับ แตกนะฮะประมาณนี้เนี่ยหลายคนสงสัยว่าเวลามีกรอบมันช่วยอะไรนะเนี่ยคือมันซับแรงแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดสมมุติเป็นยางเนี่ยบางทีมันจะไม่ได้ไม่ได้แบบรับแรงกระแทกแบบนี้ แล้วเวลาแตกมันช่วยได้แล้วมันจะมียางอีกชั้นหนึ่ง อันนี้คือเวอร์ชันที่ Pelican มองว่า safe สุดนะครับ โหอ่ะคือทุกคนผมทำใจนิดๆว่าแบบมันต้องมีรอยมั่งแหละนะ โดยเฉพาะอย่างที่รอยแตกตะกี้แต่เฮ้ย drop test มานี่คือพลังของ Pelican ผมบอกเลยทุกครั้งที่ drop test Pelican อ่ะ อย่างนี้เลยขอบด้านข้างเรียบร้อยอ่ะหน้าจอเหลืออะไรมั่งนะครับ หน้าจอ touch screen ยังปกติอ่ะกล้องนะครับ กล้องในระยะต่างๆนะครับ โอ้สามสิบร้อยยังถ่ายได้ปกตินะฮะ กล้องหน้า ยังทำงานอยู่ โอ้ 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 Pelican Voyager ผ่าน ต่อไปมาดูเจ้า ยู เอ จี นะครับอ่ะ ยู เอ จี นี่รอบนี้เครื่องแน่นนะฮะ โอ้ว้าว โอเค ยู เอ จี ดีเหมือนกัน ไม่มีริ้วรอยนะครับ ทั้งด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังนะครับ ตัวกล้องตัวนี้โอเค มาดู มาดู touch screen กันบ้างนะครับ รอยนิ้วมือ อ่ะ touch screen ผ่านนะครับ กล้องนะครับ ในแต่ระยะ เอ้ย ยังได้หมด เอ้ย กล้องหน้า ถ่ายได้ไหม เอ้ย ยู เอ จี Monarch ผ่าน โอ้ผมต้องบอกว่า สอง ตัวนี้คือโหดมากนะ อันนี้คือแก๊งที่เราให้เลเวลสามทองนะ นอกเหนือจากนั้นนะ สภาพเคสยังไม่ได้แย่มากด้วย ทุกคนต้องอย่าลืมว่ามันมีจากตัวชั้น สอง ที่สต็อกใช่ไหม แล้วก็ตรงพื้นหินนะครับ ที่เป็นโยนข้ามรถอัดกำแพง คือใช้คำว่าจริงๆมีประมาณ สี่ ครั้งอะที่ผมคิดว่าน่าจะต้องมีแตกบ้างนะครับ ต้องบอกว่าสมศักดิ์ศรีเลเวลสามที่ร้านเรา rank เอาไว้นะครับ ก็คือเป็นสุดยอดเคสกันกระแทกจริงๆ คลิปนี้ทำมาให้ดูนะครับหวังว่าแฟน Samsung จะสะใจกันนะครับ แล้วตัวเคสกันกระแทกเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่เลเวลสามนะครับ ถ้าเราอยากได้บางกว่านี้ก็มีในกลุ่มของตัวเลเวลสองหรือว่าเลเวลหนึ่งด้วยนะครับ ที่เราสามารถไปดูที่ตัวร้าน สี่สองห้า ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์หรือหน้าร้านนะครับ ยังไงหวังว่าคลิปนี้นะครับจะถูกใจแฟน Samsung เอส ยี่สิบห้า Ultra กันทุกคนนะครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากติดตาม channel ของ สี่สองห้า Degree ด้วยครับไปแล้วครับสวัสดีครับอาจจะมีคนถามนะครับว่าทำไมเราไม่ค่อย drop test Samsung ทำงานไม่ทัน จริงๆ หลายๆ ปีผมแบบจะจัดคิวไม่ได้นะครับ แต่ปีนี้ผมโดนกระแสทัดทานมามากว่า drop test เถอะ drop test เถอะนะก็ในที่สุดก็ยินดีมากที่ได้มาจัดเองให้กับน้อง เอส ยี่สิบห้า Ultra ตัวใหม่ สอง ตัวนี้นะครับ และจริงๆตัว Extreme ตัวเนี้ยเราปรับคอนเซ็ปต์พอหลังจากที่เราทำหลังๆเนี่ยมีfeedback มาว่าเขาอยากจะดูในเวอร์ชั่นแบบจะหล่นในชีวิตจริงๆนะครับในสถานการณ์จริงๆ บางทีไปที่ภูเขาหน้าผาเนี่ยไม่มีใครไปใช้ขนาดนั้นหรอกอะไรแบบนี้เราก็เลยแบบมองว่าเอองั้นเราอยากทำเวอร์ชันใหม่ให้ Samsung ดู เพราะจริงๆ เราเคยทำรอบ TikTok แล้วจริงๆ คนดูชอบมาก คราวนี้เราเลยทำเป็นคลิป Drop Test แบบ Extreme ในเวอร์ชันที่ Drop Test ในออฟฟิศอีกทีหนึ่งนะครับในสถานการณ์ที่ทุกคนอาจจะทำเครื่องหล่นได้ แต่แน่นอนว่าการ drop มันต้องเป็น Extreme นะครับคือความสูงการโยนการชนต้องรุนแรงกว่าปกติเพื่อให้ test ให้ดูว่าแบบเออจริงๆเลเวลสามเนี่ยมันกันได้จริงนะครับก็ ตามคำขอนะจ๊ะเรียบร้อยแล้วจ้ะเป็นกิจกรรมรับน้องนะเนี่ยผ่านโปรกันมาแล้วเก่งมากนะก็ตั้งใจทำงานกับรุ่นพี่เขานะครับอย่าดื้อเข้าใจไหม